สปอยหกคู่วันนี้กับจอสปอยก่อนเตะประจำวันศุกร์ที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะก็แนวทางค่ำคืนนี้เนี่ยก็จะหยิบยกมาให้เฉพาะที่เป็นคู่ใหญ่ๆนะก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ต่อไปด้วยนะฮะแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยครับขัดสวนได้ไม่ว่ากันนะฮะก่อนอื่นก็ขอฝากชุมชนสดชื่นของเราเอาไว้ด้วยนะฮะก็เมื่อวานก็เรียกได้ว่ากำเนิด วี สิบหก เป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆนะที่เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะเมื่อวานนะกว่าสองร้อยชีวิตนะก็เรียกได้ว่าสดชื่นกันเลยทีเดียวนะเมื่อวานชุดโครงการเราแตกอีกแล้วนะครับรวมไปถึงตัวเน้นนะครับสำหรับใครที่อยากจะสัมผัสความสดชื่นแบบนี้นะครับสนใจที่จะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันเดี๋ยวจอนจะให้ทางเข้าไว้ใต้คอมเมนต์นะฮะการันตีความสดชื่นแน่นอนฮะ ก็ไปเลยกันที่คู่แรกคืนนี้นะฮะในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะฮะมึนเซตกัดบักครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไมนซ์ศูนย์ห้านะซึ่งมึนเซตกัดบักเจ้าบ้านนะเกมที่แล้วพวกเขาเพิ่งปลดล็อกชนะทางด้านของโบคุมมานะฮะแล้ววันนี้พวกเขาได้กลับมาเล่นในบ้านเนี่ยค่อนข้างมีความได้เปรียบเลยทีเดียวนะครับประกอบกับสภาพแวดล้อมเสียงเชียร์ต่างๆนะครับวันนี้อยู่เจ้าบ้านไปเลยนะครับน่าจะเบียดชนะได้นะครับแล้วก็โอกาสที่ทั้งคู่เนี่ยจะผลิตสกอร์ได้ตลอดจอนมองว่ามีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะเพราะว่าแนวรับเนี่ยค่อนข้างเสียง่ายทั้งคู่นะครับคู่นี้สปอยว่ากัดบักน่าจะเบียดชนะได้ สองหนึ่ง ฮะ ส่วนคู่ต่อไปนะครับเราไปดูกันที่กันโชอิตาลีนะเอ็มโปลีครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอูดิเนเซ่นะครับซึ่งฟอร์มทั้งคู่เนี่ยค่อนข้างย่ำแย่ด้วยกันทั้งคู่นะฮะอูดิเนเซ่ครับผลงานที่ผ่านมายังสะกดชัยชนะไม่เจอเลยนะครับเมื่อเทียบกับเจ้าบ้านวันนี้นะค่อนข้างมีความได้เปรียบอยู่พอสมควรนะครับเกมที่แล้วพวกเขาเพิ่งปลดล็อกนะครับเอาชนะซาเลนิตาน่าในบ้านมาได้เกมแรกนะครับก็น่าจะมีความมั่นใจอยู่ในระดับหนึ่งนะแล้วก็ประกอบกับวันนี้ได้เล่นในทีมของตัวเองนะฮะต่อหน้าเสียงเชียร์แฟนๆนะครับก็มีโอกาสที่จะทำให้พวกเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะเบียดชนะได้นะครับฉะนั้นแล้วคู่ที่จะมองว่าเอ็มโปลีไม่น่าจะแพ้เป็นอย่างน้อยนะคู่ที่สปอยว่าเอ็มโปลีน่าจะยันเสมอได้ หนึ่งหนึ่ง ฮะ ส่วนคู่ต่อไปนะครับยังอยู่กันในกันโชอิตาลีนะฮะก็ไปดูกันที่เลเช่ครับที่จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของซัสซัวโลนะครับซึ่งทั้งคู่เกมที่แล้วเนี่ยก็แพ้มาด้วยกันทั้งคู่นะแต่ว่าทางด้านของซัสซัวโลเนี่ยค่อนข้างดูจะขายหน้านิดหน่อยนะเพราะว่าพวกเขาแพ้กับทางด้านของมอนซ่านะครับคาบ้านมานะครับแล้ววันนี้มาเยือนเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะมีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนนะครับก็จะประมาททางด้านของเลเช่ไม่ได้เหมือนกันนะเพราะว่าเลเช่เนี่ยเวลาเล่นในบ้านเนี่ยพวกเขาค่อนข้างแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะครับประกอบกับผลงานที่ผ่านมาเนี่ยเลเช่ก็ค่อนข้างที่จะทำผลประกอบการได้ดีเลยทีเดียวฉะนั้นจะมองว่าวันนี้เลเช่ในบ้านไม่แพ้อย่างแน่นอนคู่นี้สปอยว่าเลเช่น่าจะยันไหวนะฮะไม่เสมอ หนึ่งหนึ่ง ก็อาจจะเบียดชนะ สองหนึ่ง ฮะ ส่วนคู่ต่อไปนะครับเราไปดูกันที่ลีกเอิงฝรั่งเศสนะซาบุกวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของน็องส์นะฮะจากผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่ในลีกเนี่ยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างใกล้เคียงกันนะฮะแล้วก็ขุมกำลังเนี่ยก็ดูสูสีกันทั้งคู่นะครับโอกาสที่วันนี้จะเสมอเนี่ยก็ยังเปิดกว้างนะครับของทั้งสองทีมนะฮะแต่ว่าวันนี้ครับในบ้านของซาบุกเนี่ยจอห์นเชื่อใจว่าผลงานของเจ้าบ้านเนี่ยทำได้ดีกว่าแน่นอนนะเวลาเล่นในบ้านนะครับประกอบกับสถิติ head to head ของทั้งคู่เนี่ยนะฮะสตาร์บุกก็ดูข่มกว่าอยู่นิดหน่อยนะครับฉะนั้นแล้วจะมองว่าวันนี้สตาร์บุกไม่น่าจะแพ้แน่นอนนะครับโอกาสที่วันนี้พวกเขาจะเบียดชนะได้เนี่ยค่อนข้างมีความเป็นไปได้มากกว่าฉะนั้นแล้ววันนี้จอห์นสปอยว่าสตาร์บุกน่าจะเบียดชนะได้ สองหนึ่ง ฮะ ส่วนคู่ต่อไปนะครับเราไปดูกันที่แดนมาร์กซุปเปอร์ลีกนะซีเคบอกครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิงส์บี้นะครับซึ่งคู่นี้เนี่ยฟอร์มต้องบอกว่าค่อนข้างสูสีกันทั้งคู่นะครับแล้วก็โอกาสที่วันนี้เนี่ยนะฮะทางด้านของอ่าซีเคบอกเนี่ยอาจจะเบียดเอาชนะไปได้เนี่ยก็ค่อนข้างมีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะเพราะว่าพวกเขาได้เปรียบนะฮะเวลาเล่นในบ้านนะครับแต่ก็จะประมาททางด้านของลิงส์บี้ไม่ได้นะซึ่งต้องบอกว่าชั่วโมงนี้เนี่ยลิงบี้ถือว่าโมเมนตัมมาดีเลยทีเดียวนะครับเกมที่แล้วพวกเขาบุกไปเอาชนะทางด้านของโอเดนเซ่มาได้ สองหนึ่ง นะครับก็วันนี้เนี่ยบุกมาเนี่ยก็น่าจะมีความมั่นใจอยู่พอสมควรนะครับคู่นี้จอยมองว่าโอกาสที่วันนี้ลิงบี้เนี่ยจะบุกมาขอแบ่งแต้มกับซีเคบอกได้เนี่ยก็ยังเปิดกว้างอยู่นะครับฉะนั้นแล้ววันนี้โอกาสที่ทั้งคู่เนี่ยจะผลิตสกอร์ได้กับฝ่ายชนะและจะมองว่ามีความเป็นไปได้ทั้งคู่นะฮะคู่นี้สปอยว่าซีเคบอกเนี่ยนะครับอาจจะเบียดชนะ สองหนึ่ง หรือไม่ก็วันนี้อาจจะเสมอ สองสอง ฮะ ปิดท้ายคืนนี้เราไปดูกันที่ตุรกีซุปเปอร์ลีกฮะอาดาน่าครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับเยือนของแทรบซอนสปอร์นะครับจากสถิติ head to head ของทั้งคู่เนี่ยต้องบอกว่าเป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะฮะแล้วก็ชั่วโมงนี้ครับต้องบอกว่าอาดาน่าเนี่ยได้เล่นในบ้านด้วยนะครับแล้วก็ค่อนข้างได้เปรียบเลยถือว่าโมเมนตัมของพวกเขาเนี่ยถือว่าค่อนข้างมาดีเลยนะครับโอกาสที่วันนี้อาดาน่าจะเบียดชนะได้เนี่ยจอห์นมองว่าค่อนข้างมีความเป็นไปได้สูงนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับผู้มาเยือนนะที่ผลงานนอกบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้นะฮะฉะนั้นแล้ววันนี้ครับอยู่เจ้าบ้านไปเลยครับอุ่นใจแน่นอนคู่นี้สปอยว่าอาดาน่าน่าจะเบียดชนะได้ สองหนึ่ง ครับก็จบกันไปนะครับสำหรับแนวทางสปอยหกคู่คืนนี้นะฮะย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางให้ที่เหลืออยู่ที่ท่านตัดสินใจนะครับขัดสวนได้ไม่ว่าการแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยถ้าชอบฝากกดแชร์ใครแชร์คลิปนี้ขอให้สดชื่นไปเลยคืนนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในหมู่บ้านครับคืนนี้จอห์นมีชุดโครงการสวยๆนะฮะแล้วก็รวมไปถึงตัวเน้นคัดรอไว้อยู่นะครับใครอยากสดชื่นคืนนี้ตามเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับขอทุกท่านโชคดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ